รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อนุวัตทั่วไทย
สวัสดีครับอนุวัตทั่วไทยนะครับพาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยจับกุ้งเคฟิชครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
อ้าวกระป๋อมสวัสดีครับนี่เชฟกระป๋อม
สวัสดีครับ
นี่คือกุ้งเคฟิชที่เราต้องจับเหรอฮะ
สวัสดีครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ มาสคอตครับมาสคอตครับผม
อ๋อมาสคอตอ๋อมาสคอตหรือล้อยางฮะ
ครับ <laughs> เหมือนกันครับผม
<laughs> ไม่กุ้งเคฟิชจริงๆมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ครับเราทำให้แบบเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ครับผมใช่
ไม่หลายคนสงสัยกุ้งเคฟิชเนี่ย มันเป็นสีสวยๆอะนะ
ใช่ครับผม
ที่เขาเลี้ยงตามตู้อะนะ
ใช่ครับ
มันกินได้เหรอ
คือ มันก็จะมีแล้วแต่สายพันธุ์ครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาจับสายพันธุ์ก้ามแดงกันทีนี้ครับ
มันกินได้
กินได้ครับผมกินได้100%ครับอร่อยด้วยครับ
กินได้เหรอ
ส่งออก ส่งออกด้วยครับ
นี่คือกุ้งส่งออกด้วยเหรอ
คือในไทยเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ขายเลยเพราะว่าต่างประเทศให้ราคาดีกว่า
โอ้ต่างประเทศกิโลเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ขั้นต่ำอยู่ที่400 บาทครับ
เขาบอกรสชาติมันอร่อยมากเลยเหรอ
รสชาติจะเหมือนกับกุ้ง lobster แต่ว่าจะไม่เหนียวเท่า lobster
โอ้ my god วันนี้ทีมงานทุกคนจะได้กิน lobster นะฮะทุกคนหน้าทีมงานเหรอคือเทปอื่นๆก็ไปกินพวกหนูพวกเขียดพวกอะไรมา
<laughs>
วันนี้ทีมงานจะได้กิน lobster
ใช่ครับเป็น lobster น้ำจืดครับพี่หนุ่ม
lobster น้ำจืดโอ้ดูเท่ดูเก๋มากเลยแต่ก่อนอื่นพี่อยากรู้ว่ามันเลี้ยงยังไงอ่ะ
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่หนุ่ม
โอเคอ่ะงั้นพาไปดูฮะไป
ครับ
ว้าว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 แค่ได้ยินคำว่า lobster ตาก็ลุกวาวแล้ว <laughs> และยังมาเจอกับฝีมือการปรุงของเชฟกระปอมโอ้ยผมไม่อยากจะคิด ว่าแต่มันเลี้ยงยังไง ถึงขั้นส่งออก <laughs> ถ้างั้นต้องตามไปดู
ไม่ปอม
ครับ
พาพี่มาดูเนี่ยมันเหมือนบ่อปลามากกว่านะ
ไม่มันเหมือนบ่อเลี้ยงกุ้งเหมือนบ่อปลานั่นแหละแต่ว่าเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งครับ
เอาเหรอแล้วนี่คือใครที่ชาวบ้านเหรอครับ
อันนี้คือนี่ไงเจ้าของฟาร์ม
โอ้ยเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับเจ้าของฟาร์ม ดูดีมีสง่าราศี ดูก็รู้เลยนี่คือเจ้าของฟาร์มโอ้ย เอาเหรอแล้วนี่คือใครที่ชาวบ้านเหรอครับ เนี่ยทำไมตาเราไม่ถึงเนี่ยแบบ เจ้าของฟาร์มอันนี้คือบ่อที่เลี้ยงเคฟิชเหรอครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นี่คือบ่อดินทั้งหมด
ไม่ บ่ออย่างนี้เหรอเลี้ยงกุ้งเคฟิช
ใช่ครับแบบนี้เลยฮะ
มันชอบอยู่แบบบ้านๆเหรอหรือว่าไงฮะ
ชอบอยู่แบบธรรมชาติ ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ครับ บ่อดินเหมือนบ่อปลาทั่วไปนี่แหละฮะ
เอาจริงๆเคฟิชเลี้ยงยากไหม
ไม่ยากครับ
ยังง่ายครับ
เลี้ยงง่าย
มาเลี้ยงนานไหมฮะ
ประมาณ 4-5 เดือนครับ
5 เดือน
5 เดือนก็จับได้แล้วเหรอ
ใช่ครับจับขายได้เลย
ครับผม
ความเป็น lobster กับ crayfish เนี่ยพอบอก lobster นี่ดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะ
ดูดีครับ
เสื้อน้ำจืด
สินค้าของเราเป็นสินค้าพรีเมียมครับ
โอ้นี่คือสินค้าพรีเมียม
พรีเมียมครับ rare item rare item ใช่
โอ้ ก็คือต้องลงไปจับถูกไหม
ครับผม
ใช่ครับ ต้องลงไปจับพี่หนุ่ม
ทำไมเขาหัวเราะแปลกๆ <laughs> อ๋อลงไปจับแล้วผมลงจับได้เลยถูกไหม
ให้ต้องลงไปจับใช่
ได้เลยครับได้เลย
งมได้เลยครับ
อ่ะละลงพร้อมกันเนาะปอม
พักหลังเนี่ยผมสังเกตว่าพี่หนุ่มจะไม่ยอมเหนื่อยคนเดียวนะครับ <laughs> แกจะหาเรื่องให้ทีมงานบ้าง แขกร่วมรายการทำบ้าง <laughs> และวันนี้เชฟกระป๋อมก็โดนตกไปเต็มๆ เอ้าลุยลุยลุย
อันนี้เป็นดินทรายครับจะไม่ค่อย
โอ้เหรอเดี๋ยวนะ น้ำมันจะลึกไหม
ไม่ลึกครับ
อ้าวเดี๋ยวมันไม่ได้เป็นขี้โคลนนี่
ไม่ครับคือพวกนี้ถ้าเลี้ยงในขี้โคลนเนี่ยครับเขาจะตัวดำ
ใช่ใช่ง่ายง่ายสะดวก
อ้าวแล้วเรางมได้เลยไหม
งมได้เลยครับเนี่ยครับมันก็จะอยู่ตามพื้นแต่มันจะเร็วหน่อยครับ
มันจะเร็วหน่อย
ใช่มันจะเร็วโอ้ร้อน
ไม่ ถามจริงอะเขาปล่อยกุ้งหรือเปล่าบอกเดียว
เออทำไมมันไม่มีอ่ะ
ทำไมไม่มีล่ะ
เอา
เดี๋ยว อ๋อมันหลบร่มเหรอ
ปอม
ฮะ
เจอไหมกุ้งอ่ะ
เอาคือบ่มี
โอ้
โอ้ยไม่
มันปล่อยบ่ได้นี่
บ่อนี่บ่อได้ลงกุ้งมันต้องเป็นบ่อพูน
เอาคือบ่บอก
อ้าว
ไม่ได้ลงกุ้งบ่อนี้
โอ้ย
มันเป็นบ่อนู่น บ่อนู่นอ่ะถึงมีกุ้งเยอะ
ไม่อันนี้บ่อนี้ปล่อยกี่ตัวเนี่ย
บ่อนี้ไม่ได้ปล่อยเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับ
ขึ้นมาขึ้นมาบ่อนู่น
แล้วให้เราไปทำอะไร
โธ่ โหพี่หนุ่มจะแกงเชฟกระปอมโดนเจ้าของบ่อแกงกลับ <laughs> จะได้กิน lobster น้ำจืดไหมล่ะวันนี้เฮ้ยเล่นแกงกันแบบนี้ทีมงานผมก็ว้าวุ่นเลยทีเดียว <laughs> ไอเราก็เชื่อคนง่ายซะด้วยโอ้ย
มีตะแกรงดักมันเหรอ
ใช่ครับผมนี่แหละครับที่เราดักกุ้งไว้
อ๋อ
ยกขึ้นมาดูได้เลยดูซิว่ามีกุ้งหรือเปล่า
แล้วให้เราลงทำไม
แล้วให้ลงเปียกทำไมอ่ะ
ไม่อันนี้คือดักไว้แล้วแล้วกุ้งจะอยู่ในนี้เหรอ
ใช่ครับผม
แทนแทนแท
ลองยกดูซิว่ามีไหม
น
โอ
เฮ้ยเดี๋ยว้
ได้ทั้งกุ้งทั้งปูเลยเนี่ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะเฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ค่อยๆดู
โอ้ย
เป็นไงฮะเป็นไงฮะเจอแล้วกุ้งอ่ะ
โอ้ย โอ้ยเยอะเฮ้ยเคฟิชตัวใหญ่เราสามารถล้วงมันได้ไหม
ล้วงได้ครับ
เอาปอมล้วง
เดี๋ยวผมล้วงให้ ต้องจับข้างหลังนะครับ
เฮ้ยระวังปู โอ้นี่คือเคฟิช
นี่แหละฮะกุ้งเครฟิชของเรา
เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่อยู่อย่างนี้คือใหญ่ไหม
อันนี้ถือว่าพอดีครับกำลังดี
พอดีครับไซส์กำลังกินจับหัวครับถ้าจับตรงอื่นมันจะดีดครับเนี่ยครับถ้าจับหัว
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยมันดีดมันดีดมันดีดเดี๋ยว
แล้วเอามือลูดไปข้างหน้าครับ
เอามือ
เนี่ยครับลูดอย่างเงี้ยครับใช้มือเดียวลูด
อ๋อโอเค ลูดปอมอย่าใช้ศัพท์คำว่าลูดดิ รวบใช้คำว่ารวบภาษาไทยใช้มือรวบไปข้างหน้า
รวบ
นี่คือกุ้งเคฟิช
นี่ครับ
เฮ้ยตัวเฮ้ยนี่คือขนาดกำลังกิน นี่เฮ้ยจากตอนแรกที่มันไม่ได้ราคาแล้วนะตอนนี้มันกลับกลายเป็นกุ้งที่มีราคาแล้วเขาก็เลี้ยงกันเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้มันจะดีดมันจะดีดถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพอดีเลย5 เดือนนี่คือตัวขนาดนี้คือตัวกำลังส่งขาย
ใช่ครับที่ลูกค้าต้องการเลยครับไซส์นี้
เอ้ยแต่ดูจริงๆอ่ะ ขอโทษนะกินตรงไหนของมันเหรอ มีความรู้สึกว่า เนี่ยมันคือแข็งไปหมดทั้งตัวเลยอ่ะ
คือความแข็งนี่แหละครับจะรักษาความหวานและรสชาติที่อร่อยไว้ครับ
โอ
ใช่ค้รับ
ระดับเชฟเป็นการันตีคิดดู
ใช่ครับเนื้อเขาจะอยู่ในโซนนี้ครับโซนท้องเนี่ยครับ
อ๋อเนื้อจะอยู่ในโซนนี้
ใช่ครับเขาจะอัดแน่นมีแต่ความอร่อยอัดอยู่
โอ้มีหน้าถึงเป็นแบบว่า rare item
กุ้งเครฟิชตัวอวบๆอ้วนๆเนื้อแน่นๆ เสิร์ฟด้วยเมนูที่ปรุงจากฝีมือเชฟระดับประเทศ อย่างเชฟกระปอม โอ้ยไม่อยากจะคิดว่าแต่กุ้งเครฟิชที่เราเห็นเนี่ย คนไทยไม่ได้กินนะจ๊ะ เพราะเขาเลี้ยงส่งออกจับเงินล้านโอ้ยถ้าผมคิดแค่จะเลี้ยงกินอาจจะไหวไหมครับพี่โดมพาไปดูหน่อยสิ
เมื่อกี้เราได้เคฟิชมาแล้ว
ครับผม
lobster น้ำจืดนี่เมื่อกี้เราได้ lobster น้ำจืดพอได้เอาขึ้นมาแล้วเราทำยังไงต่อฮะ
แล้วก็มาพัก คายตมคายความคาวของเขาก่อนครับ
อ๋อนี่คือเป็นบ่อพัก
อันนี้คือบ่อพักนะครับก่อนที่จะจำหน่ายเราต้องทำความสะอาดล้างตมล้างอะไรเขาเรียบร้อยก่อนฮะ
ก่อนที่จะไปขายเหรอ นานไหมพักนานไหม
1 คืนครับ
อ๋อ1 คืน
1 คืน
มันมีกี่ rate ราคากี่ไซส์กี่อะไรอะฮะเวลากุ้งเคฟิช
ส่วนมากจะมีอยู่2ไซส์ที่จำหน่ายให้ลูกค้านะครับอันนี้จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์ 4-5 นิ้วนะฮะแล้วก็จะมีไซส์จัมโบ้อีกไซส์10 ตัวโลนะ
10 ตัวโลขายกี่บาท
10 ตัวโลนี่ตอนนี้600 บาทครับ
โอ้10 ตัวโล600 บาท
กิโลละ 600 ใช่ไซส์เล็กก็450 บาท
โอ
แล้วก็พอ้ได้ลูกกุ้งจากบ่อปูนก็เอาไปลงบ่อดินขุนให้กุ้งโตเป็นกุ้งเนื้อเพื่อจะจำหน่ายครับผม
5 เดือน
ใช่ครับ
ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสัก2 ครั้ง
2 ครั้งครับ 2 ครั้ง
ครั้งหนึ่งได้ประมาณสักกี่ล้าน
ครั้งหนึ่งนี้ <laughs> ประมาณ เฉลี่ยเป็นรายเดือนก็ประมาณ 500,000 บาท
เดี๋ยวถอยก่อน เดือนละ500,000 500,000 500,000 หรอ
ใช่ใช่ยอดขายนี่5-6 แสนต่อเดือนครับเพราะว่ากุ้งเราออกประมาณเดือนละตัน
โอ
อยู่ที่นี่เดือนละ1
้
ตัน
นี่ทีมงานตาวาวอยากเลี้ยงอ่ะอยากเลี้ยงทีมงานบอกอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงอยากเลี้ยง
ครับผม ได้เลยครับ
เอาแล้วถ้าคนจะมาเป็นลูกข่ายทำไงอ่ะ
ก็ติดต่อเรามาครับก็ ซื้อลูกพันธุ์จากเรา
อ๋อแต่ต้องเป็นทางภาคอีสานเท่านั้น
โซนภาคอีสานเท่านั้นครับภาคอื่นเราไม่สะดวกในการจัดการครับ
แต่เขาก็เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เหมือนกันใช่ครับผม
อ๋อ
รายได้ต่อเดือน 500,000 บาท <laughs> พี่หนุ่มครับพี่หนุ่ม คืองี้ <laughs> ผมขอลาออกจากทีมงานอนุวัตทั่วไทยจะไปมุ่งมั่นในการเลี้ยงกุ้งเครฟิชตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับพี่ <laughs> ผมรักพี่นะแต่เดือนละ 500,000 นะ <laughs> ไปก่อนดีกว่า <laughs> อดทนจนว้าวุ่นมานานและก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยที่จะได้กินกุ้งเครฟิชโอ้โหยกับการแข่งขันทำอาหารสุดโหดโดยเชฟกระปอมจะเป็นยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
เริ่มเลยครับ คุณจะให้เชฟบอกทุกครั้งเลยเหรอครับ
เพื่อเป็นการไม่ให้หักหน้ากันเราจะให้ยกมือโหวตเลยยกครับ วันนี้เราได้ lobster น้ำจืดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเมนูวันนี้เชฟปอมฮะเมนูคืออะไรครับ ฮะ
เสียใจด้วยครับ
ครับ
พี่หนุ่มวันนี้ผมเป็นกรรมการครับ พี่หนุ่มต้องแข่งกับเจ้าบ้านครับที่เป็นเจ้าของฟาร์มไม่งั้นจะไม่ได้ออกจากที่นี่ครับ
เดี๋ยวอันนี้คือคุกเหรือ
ไม่ครับ
อ๋อเหรอ
เรามาเยี่ยมเขาแล้วเราต้องแสดงฝีมือว่าเราเจ๋งไม่แพ้เขา
ความสามารถในการทำกับข้าวเราก็ไม่เป็นสองรองใครใช่ไหม <laughs> ไม่วันนี้เป็นการแข่งกัน2ทีมโดยใช้วัตถุดิบหลักคือ
กุ้งเคฟิชครับผม ผมมีเวลาให้กับทั้งสองทีม 15 นาทีเริ่มเลยครับ
โอ้ยปกติก็ยืนดูเขาทำรอกินว่างั้นเทปเนี้ยเจอเชฟกระปอมทดสอบฝีมืออาจจะรอดไหม <laughs> รอชม <laughs> ให้หลักฐานประจักษ์ต่อสายตาคุณผู้ชมเลยดีกว่า
โอ้มันออกแล้วเนี่ย
เราจะยังคงความหวานของวัตถุดิบเอาไว้
คุณรู้วิธีนี้มาจากไหนครับคุณหนุ่ม
อ๋อ
อ๋อนี่นะฮะ
นี่
มีการผ่ากุ้งนะครับ
ไป 101 7ย่านน้ำ ผมไปทำไปจำเข้ามา
เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่พุ่มครับคุณท็อป
โอ้โหตอนนี้กำลังผ่ากุ้งเลยครับตอนนี้
อ๋อคุณเหลือเวลาอีก14 นาทีนะครับ
โอ้ทันอยู่แล้วครับ
ตายตายตาย ผมก็นึกว่าเล่นๆนี่เชฟเล่นสวมวิญญาณดุดันไม่เกรงใจใครภายใต้สถานการณ์แบบนี้ <laughs> อาหารคงออกมาอร่อยน่าดูชิมิพี่หนุ่ม
และเทคนิคในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้อร่อยนะครับคุณต้องใส่เกลือลงไปก่อน
เออ
คุณจะให้เชฟบอกทุกครั้งเลยเหรอครับ
ยังไม่มีเดิมพันเลยนะถ้าเราชนะเราจะได้เป็นเจ้าของฟาร์ม เคฟิช
แต่ถ้าพี่แพ้พี่ต้องเป็นคนงานอยู่นี่1 ปีนะ
คุณผู้ชมครับในการแข่งขันที่กดดันทั้งเรื่องเวลาและทักษะในการกิน <laughs> ไม่ใช่ทักษะการทำอาหารของทีมเรานั้นผมดูแล้วก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวทั้งพี่หนุ่มและโปรดิวเซอร์ต้องมารับบทเชฟจำเป็นถอนตัวยังทันนะครับพี่
ขอโทษนะครับทางนี้เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วฮะ
แต่กุ้งคุณยังไม่สุก
อ๋อ เชฟอะถ้ามาสเตอร์เชฟรุ่นเดียวกันอะผมคิดว่าผมคือแชมป์ ไม่แต่วันนี้จะไม่ได้กินเมนูที่ปอมทำเลยเหรอ
คืออยากกินขนาดนั้น
เอาอยากกินไงทีมงานก็อยากเลยฝีมือเชฟกระปอม อร่อยมากน้อยแค่ไหนอยากกิน
อยากกินเหมือนกันอยากกินเหมือนกัน
จังหวะรอเวลา4 นาทีทำอะไรให้กินหน่อย โคกเคิร์ก
นี่
โอ้ย เอาไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรให้กินแล้วเนี่ย
ดูลีลาเชฟตัวจริงมันช่างแตกต่างจากเชฟจำเป็นจริงๆ <laughs> แค่เห็นก็รู้เลยว่าอร่อย <laughs> น้ำลายไหลและแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูจากกุ้งเครฟิชเราจะให้ทีมงานทุกคนซึ่งเป็นคณะกรรมการอยู่ที่นี้ มาชิมแต่ละเมนูแล้วยกมือโหวตตัดสิน ถ้าพร้อมแล้วมาชิมทีละเมนูได้เลยครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ดูทุกคนจะเพลิดจะเพลิน <laughs> กับการเป็นกรรมการในครั้งนี้ก็กุ้งเครฟิชไม่ได้หากินกันง่ายๆเอ้ยใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้มาลุ้นกัน
ตอนนี้คณะกรรมการของเราได้ชิมทั้ง3เมนูแล้วเพื่อเป็นการไม่ให้หักหน้ากันเราจะให้ยกมือโหวตเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้หนึ่งอันนี้สอง
อันนี้สามยกครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยหนึ่งชนะ โอ้
หนึ่งนี่คือนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรารู้ว่าถ้าเราไม่ได้โหวตให้เขาเราจะออกไม่ได้ ใช่ ใครจะเชื่อว่ากุ้งเคฟิชที่สมัยก่อนเราเลี้ยงสวยงาม
ครับผม
แล้วก็เอาไปปล่อยเพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลยถูกไหมราคามันตกมันจะกลับมาเป็นกุ้งเศรษฐกิจได้
ใช่ครับ ได้ครับ
แต่ถ้าจะมีเกษตรกรหลายๆคนสนใจอยากจะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ก็ติดต่อมาทางเพจพวกเราได้เลยครับ
ได้ใช่ไหมแต่ต้องวงเล็บว่าอีสานนะ
ได้เลยครับ อีสานเท่านั้น
มิฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจเลี้ยงกุ้งนะ
ครับ
ติดต่อพี่เขาได้
ติดต่อ ได้เลยครับ
กุ้งเคฟิชอย่าบอกเลยเดือนหนึ่ง500,000 600,000เนี่ยเราก็ยังคิดเลยว่าเฮ้ยเราจะลาออกมาทำกันหรือเปล่า <laughs> วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับกินกันต่อเถอะ
ช่วงหน้ามาถึงถิ่นมหาสารคาม ต้องไปร้านนี้เราจะพาไปบุกร้านต้นกำเนิดเมนูยอดฮิตติดเทรนด์ซอยจุ <laughs>
นี่คือร้านซอยจุที่เขาบอกว่าเปิด 24 ชั่วโมง
ย่ายเพิ่นตัวได้ครับต้องซีมมังกร
สถิติสูงสุดใช้วัวทั้งหมดกี่ตัว
วันละ4ตัวครับสูงสุด
วันละ4ตัว แม่มาสารคามทั้งทีนะครับเขาบอกต้องมากินซอยจุ นี่คือร้านซอยจุที่เขาบอกว่าเปิด 24 ชั่วโมงแล้วคนมากินเยอะมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะผมกำลังสงสัยหลายคนสงสัยมาซอยจุคืออะไรพี่
เนื้อสดๆนี่แหละพี่
โอ้
เนื้อสดๆแล้วก็หั่น
เนื้อสดๆเนี่ยเหรอ
ครับผม
ส่วนไหนที่เราใช้บ้างพี่อ่ะ
เนื้อส่วน เนื้อขาหลังครับ
อ๋อเราใช้เนื้อขาหลัง
ขาหลังครับเอาไปหั่นซอยจุ
อ๋อซอยจุคือใช้เนื้อขาหลังจะอร่อยสุด
ครับผม
ถูกไหมฮะวันหนึ่งร้านพี่เนี่ยใช้กี่ขา
ครับ 4ขาครับ
ตัวหนึ่งอะนะใช้หนึ่งตัวเหรอฮะ
ครับ ครับผมซิมบ่ครับ
ชิม
ย่ายเพิ่นตัวได้ครับต้องซิมมังกร
เดี๋ยวจะหาว่าไปถึงสารคาม
ครับผม
ถูกไหมฮะเอาผมทดลองกินซอยจุหน่อย
ครับ
ร้านลำชี2เป็นต้นตำรับของเมนูสุดฮิตอย่างซอยจุ <laughs> ใครผ่านมาก็ต้องมาแวะชิม โดยวัวจะถูกคัดสรรเลือกฟาร์มที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ สดใหม่ทุกวัน ราคาเป็นกันเองทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งลูกค้าประจำและขาจร ใครไม่กินถือว่ามาไม่ถึง มหาสารคาม <laughs> ต้องจัดแล้วล่ะพี่หนุ่ม
อ๋อมันเป็นเนื้อล้วนเนาะ
ครับ ให้พี่อนุวัฒน์จัดให้เลยครับนี่
ทำไมเขาถึงทำดูง่ายจังเลยอ่ะอ๋อนี่จัดแบบนี้
มาถึงสารคามต้องกินซอยจุเป็นครับ
มันซอยจุหนึ่งจานนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้าง
มีเนื้อมีตับ ผ้าคีริ้ว
อ๋อ
คันเทนาครับ
ฮะอะไรนะ
คันเทนาครับ
คันเทนาคือ
นี่แหละครับ
มันคือส่วนไหนอ่ะ
ก็กระด้งนะครับ บ้านผมเหมือนอื่นกันเทนาไหมครับ
กระเพาะมันหรือเปล่า
ใช่กระเพาะนั่นแหละครับ
อ๋อกระเพาะอย่ามีช้อนไหมฮะพี่
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีแล้วกินไงอ่ะ
ซอยจุต้องใช้นิ้วครับถึงจะอร่อยครับ
อ๋อเดี๋ยวกินซอยจุต้องใช้มือเหรอ
ครับผม
กินยังไงพี่
เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูครับอย่างนี้นะพี่
สาธิตสาธิต โลด
แก้วครับแก้วผมครับผมบักแซ่บ
อ๋อมันเป็นแจ่วขม
ครับแก้ว ด้วยครับ
มันเป็นไงหวานเหรอ
หวานครับ
ทำไมทีมงานเรากลืนน้ำลายกันหมดเลย <laughs> ทีมงานเรากลืนน้ำลายกันหมดทุกคนเลย
หวานนะพี่
หรอมันจะหวานหวานเหรอฮะ
ครับ
เป็นไง มันหวานไหม
ใครไม่ใช่สายซอยจุเขาก็มีหลากหลายเมนูอีสานให้เลือกสั่งได้ครับแซบนัวแซบอิหลีแซบคักคักแซบเด้อค่ะเด้อทุกเมนู <laughs> การันตีโดยทีมงานอนุวัตทั่วไทย
นี่คือเมนูเด็ดร้านลำชี2มหาสารคามที่เขาบอกว่าใครๆมาก็ต้องมาร้านนี้ ตี 1ตี 2ตี 3ก็ยังมาเปิด24ชั่วโมงมีซอยจุไปแล้วเมื่อกี้ที่ทีมงานเราชิมแล้วก็มีอะไรนะครับ
ครับ มีย่างนมครับ
มีย่างนม
ลวกขาลาย
ลวกขาลาย
ก้อย
อ่ะที่ มันยังสดอยู่เลยนะพี่นะ
ก้อยครับ ครับ
อ่ะก้อยแล้วก็
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
ลาบสุกครับ
อ๋อลาบสุก
ย่างเสือครับ
โอ้โหย่างเสือเอาทีมงานเราจะแย่และย่างเสือ
ครับ ครับ
แล้วก็
ต้มขมครับ
ต้มขม
ครับ
วันหนึ่ง พี่ใช้ทั้งหมดกี่ตัว
วันละตัวครับ
ใช้วันละตัวแสดงว่าคนมากินเยอะมาก
ครับ ก็พอสมควรครับ
สถิติสูงสุดใช้วัวทั้งหมดกี่ตัว
วันละ4ตัวครับสูงสุด
วันละ4ตัวตัวละเท่าไหร่พี่
30,000 ยัน 50,000ครับ
4 3 โอ้ 120,000ถึง2โอ้ 250,000หรอ
ตามช่วงนะพี่ช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างเงี้ย
ครับ โอ้เทศกาลสงกรานต์ใช้
ใช่ครับ
3 ถึง 4ตัวเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
ร้านเรามันมีอะไรที่ไม่เหมือนร้านอื่นเขาอะที่คนแบบว่ามากันกินกันตลอดอะ
ทำเหมือนกันครับแต่เดี๋ยวผมก็บ่ฮู้ครับว่าเพิ่นคือมักร้านผม
นี่มันอาจจะแซ่บเนาะมันอาจจะแซ่บหลาย
มันอาจจะแซ่บเพราะเพิ่นจังซี่ก็ได้ครับ ของเสน่ห์อย่างเงี้ยพี่
เออ อ๋อเหรอฮะ
ครับ
จบภารกิจตะลุยจังหวัดมหาสารคามของทีมอนุวัตทั่วไทยวันนี้ ครบรสจริงๆครับ อย่าลืมที่ไหนมีของดีของเด็ด <laughs> ส่งมานะครับ เรารอที่จะไปเยี่ยมทุกชุมชนทั่วไทย
อนุวัตทั่วไทย